ฉันมีชื่อว่าบีบีเรเบียน ฉันคือกระต่ายที่มีเกียรติจากตระกูลเรเบียน ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ทำให้ฉันไม่สามารถเป็นมนุษย์ในอายุ 18 ปีแรก อาจเป็นเพราะพวกเขาเกลียดฉัน พ่อแม่โยนฉันเข้าไปในอาณาเขตของเสือดำ ฉันควรทำอะไรดีล่ะตอนนี้ ที่นี่มันที่ไหนกัน ก่อนที่ฉันจะเสียสติไป ความทรงจำที่ไม่น่าจดจำ ทำไมเขาถึงพาฉันมาที่นี่ล่ะ เขาไม่ได้จะกินฉันหรอ เฮ้ย ไม่มีทาง ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการ เชื่อมั่นในตัวเองเขาสิ ฉันต้องหนีไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ต้องกระโดดลงไปทางเดียวแล้ว เฮ้ย ไปเลยบีบี้ ฮึบ เป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆสินะ คงจะประมาทไม่ได้แล้วสิ ท่านอาหินนี่ก็จริงๆเลย โยนกระต่ายตัวนี้ลงบนเตียงได้ไงกัน ตาสีแดง หมีเขียว นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราเจอกัน เธอมาจากที่ไหนล่ะ เสือดำอีกตัวนี่ ก็เป็นแบบนั้นแหละ ได้กลบเสียงมันหรือเปล่า ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ แทนที่จะอยู่ที่พื้น อยู่บนเตียงจะปลอดภัยกว่านะ คุณกระต่ายคุณไม่ควรประมาทตัวเองหลังจากมาที่นี่นะ หลังจากนี้ท่านอาหินจะครอบครองทั้งหมด เขาหมายถึงอะไร คุณกระต่ายแล้วครอบครองอะไร และคุณควรดูแลร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ สะอาด เนื่องจากท่านอาหินวางคุณกระต่ายไว้ในห้องของตัวเอง พิเศษเหมือนกันนะเนี่ย พิเศษ จัดอาหารฉุกเฉินนี่เอง มันหมดสติไปชั่วขณะ แต่หัวใจยังเต้นปกติอยู่ครับ มีบางอย่างผิดพลาด แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณเอฟริน นี่ถือว่าโชคดีนะ มันอาจเป็นปัญหา ถ้าท่านอาหินทำร้ายกระต่ายที่กำลังป่วย นายกำลังเรียกใครว่ากระต่ายป่วยเอ้ย มีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า บางทีกระต่ายตัวนี้อาจมีลักษณะจริงๆของมันก็ได้ เพราะดูเหมือนว่ามันจะเข้าใจคำพูดของฉัน ฉลาดดีแฮะ ก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้สึกถึงฟีโรโมนของสายใยสัตว์จากเธอเลย แต่มันเริ่มมีมาสักพักหลังจากท่านอาหินมาพบ ถ้าเธอมีสายใยของสัตว์ ตอนนี้เธอก็น่าจะกลายร่างเป็นมนุษย์ไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเป็นสายใยของลูกสัตว์ที่ยังไม่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายใน3 ปีแรกของการเกิด ไม่มีทางที่ลูกสัตว์จะสามารถเคลื่อนไหวคล่องแคล่วเหมือนกระต่ายตัวนั้น ฉันต้องไปรอบๆเพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นว่าฉันเข้าใจคำพูดของพวกเขา แม้ว่าในตอนแรกมันจะดูเหมือนลูกกระต่ายธรรมดาก็ตาม ถ้าทำให้พวกเขารู้ว่าฉันมีสายใยสัตว์ พวกเขาจะไล่ฉันไหมนะ แต่ฉันได้ยินมาว่ามีนักวิชาการมากมายในอาณาเขตเสือดำ พวกเขาจะไม่ทำให้ฉันเป็นเรื่องทดสอบเมื่อพวกเขาพบว่าเป็นสายใยของสัตว์ที่ล้มเหลวในการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ใช่ไหมเนี่ย ท่านอาฮินนำกระต่ายตัวนี้กลับมาเพื่อกินมันจริงๆหรอ ไม่ ฉันแค่เชื่อแบบนั้น ไอ้เจ้าของห้องนอนโคตรหรูนี่ พาฉันมาที่นี่เพื่อกินเป็นของว่างหรือไง ฉันว่าฉันเห็น ขนาดเสียงของแพทย์ยังดูไม่น่าเชื่อเลย คุณเอฟริน ผมรักษาเสร็จสิ้นแล้ว ขอตัวนะครับ รอเดี๋ยวก่อนสิ กลับมาก่อนหมอ อย่าทิ้งฉันไว้ข้างหลังกับผู้ชายคนนี้สิ คุณกระต่าย ตาของคุณปิด แต่ตาคุณกระตุกละ ถ้าคุณไม่ตื่นขึ้นมาตอนนี้ เราอาจจะเสิร์ฟคุณเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยบนโต๊ะ เป็นซุปบนจานสุดหรูดีไหม ขอโทษที่แนะนำตัวช้าไป ผมเป็นคนรับใช้ของท่านอาฮิน และพาคุณกระต่ายอาศัยอยู่ที่นี่ ผมชื่อว่าลาส เอฟริน ต้องมีคำตอบที่สมเหตุสมผลมากกว่านี้ว่าทำไมท่านอาฮินถึงรับคุณมา ผมคิดว่าคุณเป็นสัตว์ที่สามารถเข้าใจภาษาของมนุษย์ได้ ตอนแรกฉันคิดว่าคุณเป็นสัตว์วิเศษ อย่างไรก็ตามรูปลักษณ์ของคุณ แม้ว่าเราจะตรวจสอบไปเรื่อยๆก็ยังดูปกติธรรมดา ดูก็รู้ว่าฉันธรรมดา แต่อย่าคิดว่าสิ่งที่เน้นย้ำมันจะไม่จำเป็นนะ ท่านกลับมาแล้ว ท่านอาฮิน เอฟริน ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้ส่งคนไปช่วยคุณกระต่ายหรอครับ ใช่ นายได้ตรวจสอบหรือยังว่ามันเป็นสัตว์ร้ายไหม ตามหลักคุณหมอบอกเป็นไปได้มากที่สุดครับ เป็นอย่างนั้นหรือไม่มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉัน แล้วจะถามผมทำไมล่ะครับ เพราะฉันจะกินเธอภายในวันพรุ่งนี้ หากท่านคิดจะกินมันในตอนเช้าแบบปิ้งย่างคงจะดีไม่น้อย ผมจะแจ้งให้พ่อครัวทราบล่วงหน้านะครับ ฮะ นายจะกินฉันเข้าไปจริงๆหรอ นายไม่มีของกินอย่างอื่นนอกจากฉันแล้วหรอ ที่รัก พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง เชิญพักผ่อนตามสบายนะครับ นายอย่าไปตามใจชอบได้ไหม เอฟริน หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันหาโอกาสที่จะหนีไปไม่ได้เลย นอกจากนี้แน่นอนว่าอาณาเขตของเสือดำ ฉันจะไม่สามารถอยู่รอดได้ แม้ว่าฉันจะโชคดีพอที่จะหนีออกจากที่นี่ได้ก็เถอะ แม้ว่าฉันจะบังเอิญมีชีวิตรอดก็ตาม ฉันจะกลับบ้านไปได้ไหมนะ มันคงไม่ใช่คำสาปจริงๆ พ่อแม่ต้องการให้ฉันหายไป เพราะฉันทำให้ครอบครัวขายหน้า เขาดูสวยเหมือนกันแฮะ เขาดูน่ากลัวก็จริงแต่ถ้าไม่ใช่เพราะคนคนนี้ฉันอาจจะต้องตายในเวลานั้นจริงๆ สถานการณ์ปัจจุบันของฉันอาจจะน่ากลัว แต่โชคดีที่เขาไม่ได้ทำอะไรกับฉันเป็นพิเศษ บางทีฉันอาจจะแค่รู้สึกอยากขอบคุณเขาเท่านั้น <coughs> ลืมตามาได้ยังไงเนี่ย